ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
อันเดิมแต่รัดที่เอว
ขออีกทีดิ
กระโดดสูงๆหน่อย เออรัดอย่างเงี้ยแหละ
เออ
เดี๋ยวต้องกระโดดขึ้น
ต้องกระโดดขึ้น
กระโดดแล้วยันไหลเหลี่ยง
ไหนขอดูวิดีโอ
แล้วก็เห็น
เดี๋ยวปิดท้ายด้วยจริงขอขอบคุณ
ตรงนี้อ่ะพัดหน่อย
แล้วก็ถ่ายค่ะเอาไง
ดูวิ่งวิ่งกระโดดขึ้นมา
อย่างเงี้ย หมุนควรจะเห็นทั้งตัวนะโอเค
เฮ้ยไม่ต้องเห็นทั้งตัวเห็นแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้
งั้นเดี๋ยวโบเก้ไม่มาเกิด ขอดูก่อนว่าสว่างหรือมืดเกินไป
น่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ต้องมองหน้า
ต้องใช้แรงหน่อย อย่าลืมมองหน้ากันนะ ตอนที่กระโดดกอดปุ๊บ
พี่เหลี่ยงระวังนะครับ
อะไรนะ
อีกสักหน่อยตกแล้วนะครับ เบรกด้วยนะครับ
กล้องโยเนี่ยชัดเลย
เขาจะอัดวิดีโอแต่งงาน ดูละดู
บอกกันแดง
เดี๋ยวดิ
เราต้องถ่าย
ซ้อมมานานมากเลย ดูนะ
เดินวิ่งเข้าไปหา
เออ
วิ่งเข้ามาหาอย่า เดินวิ่งเข้า
นี่หรือว่า เออก็ได้นะได้
เดี๋ยวขอโฟกัสก่อน
โอ้ยมือชาหมดละ
มึงอยู่นิ่งๆนี่หันหน้ามานี้หันหน้ามานี้กูโฟกัสที่
หนาวมากพี่เหลี่ยงเก่งแม่ เท่
ขี้มูกไหลแล้วครับตอนนี้
เออ มูกไหลทั้งคู่ อย่าซูมนะ
ทำไมไม่ใส่แล้วเสื้อแล้วเนี่ย
เออ
สามรอบ
อาจี
พอแล้วหลายรอบเกิน
รอบแรกนะรอบแรกโอเคแล้วพี่ แต่รอบหลังๆก็มัน
เริ่มไหล ไหล
รอบแรกโอเคเลยอะ เออ รอบแรกโอเคนะ อุ้ยไปจับญี่ปุ่นสักคนดิ
อาริกาโต
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมก็พาไป ตาย ตังค์ไม่มี
กู้ไหมกู้
กูด้วย
อย่างเงี้ยต้อง
เหรียญลงวิดีโอ
อย่างเงี้ยต้องอยู่ข้าง
ไปอยู่ข้างหลัง
เออถูกต้อง
ถึงว่า
อย่างเงี้ย
กินซูชิ กินซูชิ
ถูกต้อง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 
หิวข้าว
เร็วเร็วเร็ว เดินตามมาเดี๋ยวหมุน
กล้องดีกว่ามั้ง
โอ้โหหมุนตาม ตากล้องอะระวังตก
เห็นเราด้วยดิไม่ใช่อะไรอ่ะ
เนี่ยโฟกัสที่แว่นตาง่ายๆ เพิ่มแสงลดแสงหมดเอ็มเลย
นั่งกินข้าวรอป่ะสั่งข้าวรอเลย
มันไม่มีขาย
ไม่มี
อ๋อไม่มีขายเหรอต้องนั่งรถ
เอาละ
ลงมือส้มมิวเซียมไม่ต้องไปนะ
เดี๋ยว เดินไป
แค่นี้ไฮไลท์
ค่อยๆไปนะ
มันก็น่าไปนะมิวเซียมอะ
ค่อยๆไปนะ
ก่อนดิ
อืม
ไปดูถ้าไม่มีอะไรก็กลับอะ
3 2 1
แต่น้ำน่าจะมีอะไรกินนะ
เออว่ะใช่
นี่มันมีเราเข้าไปด้วย
มองเรียก อย่าลืมมันมีกล้อง backup ด้วยกล้อง backup เนี่ย อุ้ยเปียก โคตรหนาวเลยพี่ ขี้มูกไหลแล้วครับ
นะหนึ่งเอาอย่าง น้ำเข้าไปนะ
ก็เนี่ยดูในวีโอดิเนี่ยดูในวีโอเห็น เออ ยอด
เออ
เปียก
สุดๆไลท์แบบไลท์เมฆเลย เรามาดูกันนะครับว่าภูเขาไฟฟูจิกับ คู่นี้ใครจะร้อนแรงกว่ากัน
คัดคัดคัด
จบพอดี หาพี่เลี้ยงมาเข้ากล้องหน่อย
อย่าไปเผยแพร่นะ
มาเยี่ย
เดี๋ยวไว้เป็น backup เลย
เวียนหัวเลย
เวียนหัวเลยนะ
เป็นไงพี่โอ้โหขี้มูกเต็มเลย
อ๋อ
ใส่เสื้อซะหน่อย โอ้ยพี่ภูเขาไฟเจ๋งมาก
เครดิตกูด้วยนะ
ภูเขาไฟเจ๋งมากตอนนี้ดูดิ
มากเลยอ่ะเคลียร์
เครดิตกูด้วยนะ